สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ford 888 Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าคันด้านหลังให้ดูกันนะครับ นั่นก็คือเจ้า Next Gen Stormtrak นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณกำลังหารถกระบะดีๆ สักคันหนึ่งนะฮะที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันนะขับไปทำงานนะฮะหรือว่า จะมีเดินทางไปแคมปิ้งไปท่องเที่ยวมีไลฟ์สไตล์ที่ชอบแคมปิ้งท่องเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยว่าคันนี้ต้องเป็น ตัวเลือกหนึ่งในใจของคุณแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันกับ Stormtrak นะฮะผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ภาษาอะไรที่มันเข้าใจยากนะ ไปดูกันฮะ โดยเจ้าตัว Stormtrak เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถยนต์นะฮะ กระบะที่มีเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร เป็นดีเซลนะครับผม ดีเซล 2.0 ลิตร มาพร้อมกับ เทอร์โบคู่นะฮะ เทอร์โบคู่เนี่ย ในของ Next Gen เนี่ยจะมี 2 แบบ นะก็จะมีเป็น bi-turbo กับ twin turbo นะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็น bi-turbo นะฮะ ถ้า twin turbo เนี่ยมันจะอยู่ใน Raptor นะครับผม twin turbo เนี่ยมันจะต่างกับ bi-turbo นิดนึงก็คือการทำงานของเขาอะ twin turbo เนี่ยเขาจะทำงานร่วมกัน นะร่วมกันตลอดเวลานะครับ ฉะนั้น มันจะได้มาซึ่งพละกำลังที่เพิ่มขึ้นนะแต่ว่ามันก็จะกินน้ำมันนะครับ นิดนึงนะแต่ว่าตัว bi-turbo เนี่ยจะประหยัดกว่า นั่นก็คือเขาจะสลับกันทำงานตัวเล็กกับตัวใหญ่นะตัวเล็กก็จะเริ่มที่รอบต่ำก่อน แล้วก็ตัวใหญ่จะทำงานในรอบที่สูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันเลยละกันนะฮะห้องเครื่องเนี่ยเวลาเราเปิดทางนี้นะฮะ เปิดอยู่ทางด้านซ้ายนะทุกคน นี่ Next Gen Ranger เนี่ยเราเปิดที่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรง ฝั่ง ผู้โดยสารแถวหน้าเนี่ยนะครับ เรามาดูกันนะ ตัวนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันคือสีส้มนะมันเป็นสีพิเศษของทาง Stormtrak นะครับ ตัวนี้ถ้าคุณจะเอาก็คือต้องเพิ่ม 10,000 บาทนะเพื่อจะได้สีส้มนี้นะครับ มันจะมี4สีนะทุกคน จะมีสีขาว สีดำสีเทาแล้วก็สีส้มตัวนี้นะผมชอบก็คือสีส้มกับตัวสีเทาจริงๆมันสวยทุกตัวครับแต่ว่าถ้าโดนใจเราเนี่ยแต่งออกมาแล้วผมชอบสีเทามากกว่ามันดูดุดุเงาเงาดีนะฮะ เรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึงครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 210 แรงม้า นะครับ แล้วก็ให้แรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ พละกำลังมหาศาลเลยนะฮะ ตัวเนี้ย จะมีทั้งหมดเนี่ย Stormtrak เนี่ยจะมีออกมาเป็น 2 รุ่นย่อยก็คือตัวขับ 2 กับขับ 4 นะ ตัวที่ทุกคนดูอยู่ตรงนี้คือตัวขับ 2 นะครับ ขับ 2 จะอยู่ที่ราคา 1,264,000 บาทนะครับ ส่วนตัวขับ 4 เนี่ยค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 1,399,000 บาท ก็คือทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยจะได้เหมือนกันเลย ยกเว้นที่ต่างกันก็คือ ขับ 2 กับขับ 4 เท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะเอาสุดๆเลยทีเดียวจบขับ 4 ไปเลยเนาะ เผื่อเวลาเราไปเที่ยวไปเข้าป่ากับเพื่อนอย่างเงี้ย ไปในจุดที่ รถขับ 2 มันขึ้นไม่ได้อะนะฮะ วันนั้นคุณจะรู้สึกว่าทำไมไม่จ่ายซื้อขับ 4 เนาะ ตรงที่มันขึ้นไม่ได้มักจะมีจุดชมวิวสวยๆอยู่เสมอนะฮะ ก็แนะนำเลยแล้วกัน มาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้ เทอร์โบคู่แบบ bi-turbo นะครับ แล้วก็ตัวเบรกเนี่ย ถ้าทุกคนมองดีๆเนี่ย จะไม่เห็นหม้อลมเบรกแล้วนะ นี่ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับ เป็น Electronic Brake Booster นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะ ถ้าเป็นตัวที่มันมีหม้อลมเบรกเนี่ย เวลาคุณสตาร์ทเครื่องคุณดับรถเนี่ย คุณเหยียบเบรกอ่ะ มันจะ แข็ง มันจะแข็งจนเหยียบไม่ได้นะ แต่ว่าตัวนี้มันเนื่องจากเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ ก็ เวลาเราเหยียบไปเนี่ย มันเหยียบลงเลย เนี่ย มันก็จะลง มันฟึด ฟึดเนี่ย นะฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะ test นี่คือ test ให้ดูว่ามันเป็นเบรกไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มาดูเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวดูทีหลังนะฮะ นี่ เบรกเป็น Electronic Brake Booster นะครับ เป็นไฟฟ้าหมดแล้ว เพราะว่าทั้งคันเลยเนี่ย มันถูกสั่งการด้วย เทคโนโลยีของเขาที่สร้างมา มันต้อง แม่นยำแล้วก็ฉับไวนะครับ ตัวไดชาร์จนี่ก็เป็นไดชาร์จขนาดใหญ่นะ ตัวนี้ให้กำลังไฟหลายพันวัตต์นะครับ ตัว พัดลมตัวนี้ไม่มีสายพานหน้าเครื่องที่จะไปพ่วงกันแบบ เครื่องยนต์ยุคเก่าที่เราเห็นกันนะมันจะมีสายพานที่มันมาพ่วงกับตัวพัดลมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าแยกออกมาเลยนะ แล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับแอร์เขาจะเย็นเร็วมากนะฮะ คราวนี้พอไฟฟ้าเราเยอะ ภาคไฟฟ้าเรามันเยอะตัวจ่ายไฟตัวเก็บไฟอะไรพวกนี้มันก็ต้องดีไปด้วยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็ต้องดีตามไปด้วยเพื่อความสมดุลกันนะ ตัวนี้ทาง Ford ก็เลือกใช้เป็นแบตเตอรี่ AGM นะครับ ซึ่งเป็นแบตที่อยู่ในรถยุโรปหลายๆยี่ห้อเลยนะครับ ชั้นสูงอ่ะ เขาให้กำลังไฟได้ลึกนะครับ จ่ายไฟได้ลึกนะ ถ้าเป็นแบตทั่วไปใช้ไปสัก 40% เนี่ยก็เริ่มไม่เสถียรแล้วนะครับ แต่ว่าเราใช้ตัวนี้ก็คือ จ่ายไฟได้ยาวนานนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับสาย off-road เนี่ยเวลาคุณไปขับรถที่มันเป็น off-road มีเอียงมีตะแคง ไม่ต้องกลัวน้ำกรดน้ำกลั่นอะไรข้างในมันจะไหลออกมาเลอะเทอะไปโดนตรงนู้นตรงนี้ แล้วมันเกิดเสียหายนะ เพราะว่าตรงนี้ข้างในมันมีโครงกิจ เป็นโครงกิจเป็นเจลอะป้องกันไม่ให้น้ำอะมันไหลออกมานะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่าเราจะไป off-road แบบ มันๆไม่ต้องกังวลอะไรเนาะแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะ ลูกค้าที่ซื้อกับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าไม่ชอบแบบเป็นไม้ค้ำเหล็กค้ำแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นโช้คได้เลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ นั่นคือภายใน โดยประมาณนะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆกันเลยนะครับผมไม่ต้องพูดแบบภาษาช่างอะไรมากมายนะ บางคนก็ ไม่ชอบนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ฮะ มองมาที่ฝากระโปรงก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้ติดคำว่า Ranger มาให้แบบ เน้นๆ ชัดเจนนะครับ ฟอนต์สวยนะ นี่รูปลักษณ์ก็ต้องสวย เทคโนโลยีที่มาเต็มแล้วรูปลักษณ์ก็ต้องสวยด้วยนะครับ ฝากระจังหน้าตรงนี้ออกแบบใหม่เลยนะ อันนี้โลโก้ Ford สีดำ นี่ พื้นดำนะ แต่ว่านี้เป็นสีเงินนะครับ ก็ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะ รุ่นอื่นจะเป็นพื้นสีน้ำเงินเนาะแบบคลาสสิกปกติอะแล้วก็ฝากระจังหน้าทุกคนจะสังเกตเห็นได้ เขาจะมีตัวนี้มาจากโรงงานนะฮะ เป็น Aux Lamp หรือว่า AUX Lamp ก็ได้นะครับ ตัวไฟตรงนี้เขาจะมาช่วยส่องสว่างให้กับไฟสูง เวลาที่เรากดก้านไฟสูงเนี่ยปุ๊บเปิดไฟสูงตัวนี้ทำงานด้วยนะฮะ คราวนี้ต้องบอกเลยว่าไฟเนี่ยไฟหน้าของเราเป็น Matrix LED นะครับ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะฮะ เวลาที่คุณสตาร์ทรถเนี่ยเขาจะ calibrate ทำการ calibrate ตัวเอง ขยับขึ้นลงซ้ายขวา เพื่อหาจุดโฟกัสในการส่องลำแสงออกไปนะฮะให้การขับขี่ของคุณเนี่ยมันง่ายขึ้นในความมืดอะนะ แล้วก็ มีระบบ Auto High Beam นะครับ ซึ่งสามารถที่จะหลบแสงให้ชาวบ้านที่เขาสวนมาเนี่ย ปกติเราขับต่างจังหวัดเราเปิดมืดๆไม่มีไฟใช่ไหมเราเปิดไฟสูงวิ่งเลย แต่เราเปิด Auto High Beam ไปด้วยนะ ระบบนี้ พอขับไปปุ๊บมีรถสวนมาเนี่ย ตัวเรดาร์มันจับได้ตัวกล้องหน้ารถตรงนู้นน่ะมันจับได้ กล้องตรงนั้นเป็นกล้องที่จับความเคลื่อนไหวนะ อยู่ตรงกระจกเนี่ยหลังกระจกมองหลังนะครับ มันจะไม่ใช่กล้องที่บันทึกนะ ไม่ใช่กล้องบันทึกแบบข้างนอกนะ อันนั้นคือไปติดเพิ่มเอานะครับ พอเวลามันจับได้เนี่ยว่ามีรถสวนมาปุ๊บ auto high beam มันจะตบไฟสูงเราลงปุ๊บทันทีเลย แล้วเวลารถสวนไปปุ๊บ เปิดขึ้นมาเหมือนเดิมนะหลายท่าน ต้องเคยไปขับรถแล้วมีไฟที่มันเปิดไฟสูงสวนเรามาบ้างนะฮะก็เราก็ไม่ชอบนะ แต่ไม่ต้องกลัวเราเปิดระบบนี้วิ่งไม่ทำร้ายสายตาชาวบ้านนะ ก็ไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุด้วยนะครับ มาพร้อมกับเจ้าไฟ C-Cam นี่เอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger นี่ได้เป็น C-Cam นะครับ ตัว C-Cam นี่ก็เป็น LED นะฮะ เวลาที่รถมันสวนมามันปรับลงใช่ไหม ตัว C-Cam นี่ก็ทำการหรี่บางดวงไปด้วยนะ หรี่แสงที่เป็นเม็ดๆข้างในของเขาเนี่ย ให้มัน soft ลงนะครับ เวลาคุณเปิด auto high beam เนี่ย ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวนี้จะติดก็ต่อเมื่อคุณกดก้านไฟสูงเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้อยู่ในระบบ auto high beam นะ ตัว aux lamp เนี่ยนะครับ มันจะติดก็ต่อเมื่อคุณเปิดไฟสูงด้วยมือของคุณเองนะครับ แล้วก็เวลาคุณหักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันเลี้ยวตามคุณด้วยนะ มันส่องตามนะ คุณหักซ้าย ไฟมันก็หันซ้าย คุณหักขวา ไฟมันก็หันขวาให้ ถ้าคุณหักซ้ายแล้วมันหันขวา ให้กลับมาหาผมก่อนนะอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับ เดี๋ยวเช็คให้ก่อน แต่จริงๆแล้วมันไม่มีหรอกนะครับ ผมก็พูดเล่นไปอย่างนั้นฮะ ตัดหมอก LED นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ 6 จุดกันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ต้องกังวลอะไรคันใหญ่ ๆ แต่มันขับง่ายนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันมีเยอะนะ เตือนหมดเลย ด้านหน้าแบบนี้ฮะ นี่คือเอกลักษณ์ของ Stormtrak นั่นเอง เขาจะมาเป็นสีเทาตรงกันชนด้านล่างตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีตัดเส้นสายรายละเอียดสีแดงเป็นแบบสปอร์ตให้ดูกันนะ นี่แล้วก็ห่วงลากข้างล่างฮะ ห่วงลากจูงนี่ต้องบอกเลยว่ามันยึดเข้าไปกับเชสซีเลยนะครับ เนี่ยสองฝั่งเลยนะ อันนี้คือคุณจะลากก็ลากได้เลย ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ มันยึดกับเชสซีรถนะฮะ ไปทั้งคันนะครับผม ไม่มีอะไรมันดึงแล้วหลุดนะ นั่นคือในส่วนของด้านหน้าที่ผมพูดให้ฟังกันไปนะฮะ ต่อมาไล่มาทางด้านข้างบ้างนะฮะ ด้านข้าง เริ่มกันที่ล้อก่อนเลยแล้วกัน ผมมองไปนี่ คิ้วซุ้มล้อก็เป็นสีดำ piano black นะ เงาเงามาแบบนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวล้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าได้มาจากโรงงานฟอร์ดเลย เป็นแม็กขอบ 20 นะฮะ ตัวยางเป็น Highway Terrain นะครับผม 255 55 R20 นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาตรงนี้ผมชอบมากเลย แม็กสวยนะฮะ นี่สีดำแล้วก็ตัดขลิบแดงเข้าไปเป็น1 วงนะฮะ เวลามันวิ่งมันหมุนก็สวยดีนะครับ แล้วก็สวยงาม ดูสปอร์ตดีนะครับ แล้วก็ตัวเบรกเนี่ยก็ได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะฮะ โช้คได้เป็นโช้ค monotube ด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าใส่มาให้แบบจัดเต็มจริงๆนะครับ กับ Stormtrak นะทำไมต้องดิสเบรก4ล้อเป็น ABS 4 ล้อก็เพราะว่าการสั่งการทุกอย่างที่เรามีระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยขับเองเบรกเองแบบ Stop and Go เนี่ยมันต้องแม่นยำนะฮะ แล้วก็การสั่งการมันต้องฉับไวด้วยนะ ก็ต้องเป็น ABS นี่แหละนะครับ ระบบของเขาสั่งการได้ฉับไวดีนะฮะ และนอกจาก ABS แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับที่มีมาให้ในตัวรถนี้ แล้วก็เป็น ROM นะฮะ Roll Over Mitigation นะครับป้องกันการพลิกคว่ำตัวนี้เราไม่รู้ว่าจะช่วยตอนไหนนะ แต่เวลาที่เขามาก็คือมาตอนเกิดเหตุเลยนะครับ ก็จะช่วย ตัดกำลังเครื่องยนต์ก่อนนะ แล้วก็ ทำการเบรกในล้อที่มันจะช่วยให้รถเนี่ยยึดเกาะได้นะครับ ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ในการออกตัวขึ้นเขาขึ้นทางลาดชันก็มีระบบมาช่วยด้วยนะครับ HLA ด้านข้างตรงนี้จะเห็นเลยโลโก้ Stormtrak นี่บอกรุ่นกันหน่อยนะครับ เป็นตัวอักษรดำที่อยู่พื้นสีแดงนะ รุ่นนี้เอกลักษณ์เขาจะเป็นตัดเส้นแดงๆ เดี๋ยวมันจะมีหลายจุดให้ดูกันนะครับ ตัวบันไดข้างตรงนี้ก็มาจากโรงงานนะครับ นี่ ถ้าใครไม่ชอบนะ มันเปลี่ยนได้มันแต่งได้ทุกแบบ ทุกรุ่นของ Next Gen เนี่ยมันแต่งออกมาได้หลายทรงมากๆ แล้วก็หลายแบบมากๆ มันแต่คุณต้องการแบบไหนก็แต่งได้หมดเลย จะแต่งเป็นชุดเหล็กรอบคันก็ได้นะครับ หรือจะแต่งเป็นชุด Y แต่งหน้า Raptor อะไรเงี้ยแต่งได้หมดนะฮะ ขอให้บอกเลยบันไดสวยๆที่เราเนี่ยมีหลายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะ ให้เลือกนะครับ นี่เตือนมุมอับอะไรก็มีมาให้เตือนรถมาจากทางด้านข้างด้านหลังเนี่ยเวลาคุณจะแซงอะไรเนี่ยมันก็เตือนนะที่กระจกมองข้าง บอกหมดนะ มีรถ เราก็ยังไม่ต้องออกไปเนาะ นี่มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้นะ แตะอันนี้เปิดเลยนะครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์เลยที่ผมคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นมาตรฐานให้กับรถกระบะในประเทศไทยของเราเนี่ยอีกหลาย ๆ ยี่ห้อแน่นอน นั่นก็คือระบบ Flexible Rack System นะครับราวหลังคาของเรา ตรงนี้ถ้าคุณเป็นสาวก Wildtrak อะตัวราวเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้นะ แต่แข็งแรงไหมมันแข็งแรงอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ติดไปกับตัวรถอยู่แล้วนะ แต่อันนี้มันใหญ่กว่า และที่สำคัญฮะ มันปรับเปลี่ยนได้นะครับผม ดูตรงนี้นะ ผมยกตรงนี้ได้ จริงๆ rack เนี่ยมันจะขนานกันไปเป็นคู่อย่างนี้ใช่ไหม เราเปิดเนี่ยปุ๊บจริงๆไอเนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน ก็คือเรายกขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็มาใส่ฝั่งนี้ฮะ เราก็ยกฝั่งนี้ไปใส่ฝั่งนู้นเนี่ยมันกลายเป็น crossbar เป็นสี่เหลี่ยม คราวนี้พอมันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนี่แข็งแรงมากนะทุกคนนะ มันสามารถที่จะขนวางอะไรก็ได้นะ ตัวนี้เรา ติด rack ข้างบนเนี่ย เราจะทำเต็นท์นอนก็ได้ หรือว่าจะติด เป็น rack ข้างบนก็ได้นะ มันติดได้เลยนะ มันแข็งแรงคุณไปซื้อไม้มา พาดมายาวๆใช่ไหม มันก็วางได้ ซื้อเรือ มันก็วางได้นะครับ แล้วที่สำคัญตัว roll bar ข้างหลังเนี่ย มันปรับเลื่อนได้ถึง 5 ระดับ นี่ผมบอกให้ดู ทำให้ดูนี่ สุดยอดไหมทุกคนเนี่ย คุณจะปรับไปทางไหนเนี่ยมันแข็งแรงมากเลยคุณซื้ออะไรยาวๆมานะคุณก็เลือกเลยว่าจะพาดให้มันอยู่ประมาณไหนที่มันจะเป็นจุดที่มันสมดุลที่สุดคราวนี้มันก็เกิดความแน่นหนาที่เราผูกเนาะ เราก็ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะหลุดอะไรเนี่ยเพราะมันปรับได้5ตำแหน่งนะมันจะมีรูล็อกของมันอยู่นะครับเนี่ยแล้วมันแข็งแรงมาก ตัวนี้คือสิ่งดีๆที่เขาคิดมาแล้วอ่ะนะฮะและมันจะต้องกลายเป็นมาตรฐานของ กระบะในประเทศไทยแน่นอนเดี๋ยวผมเชื่ออย่างนั้น นะครับ กล้องมองรอบคัน360องศาเนี่ยก็มีมาให้นะครับตัวนี้นะเรามองได้ทั่วทั้งรถเลยนะฮะรอบคันเลยเวลาเราเดินเข้ามา ถือกุญแจมาเนี่ยมันมีไฟส่องให้นะครับตามพื้นเนี่ยใครบอกว่าเฮ้ย ใครบางคนไม่ชอบแต่ผมบอกว่ามันจำเป็นนะเวลาคุณขับเข้าไปจอดใน ไปงานแต่งต่างจังหวัดก็ได้ คุณไปจอดเนี่ยพงหญ้าอะไรพวกนี้บางทีมันมีพวกงูพวกสัตว์ร้ายมีพิษอ่ะ คุณจอดคุณเดินเข้าไปปุ๊บ แสงมันสว่างวาบให้เราเห็นเนี่ยเราไม่ต้องเสี่ยงโดนงูฉกนะคนที่เรารักไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับมันจำเป็นนะเรื่องพวกนี้นะครับเขาผ่านการคิดมาแล้วนะครับ ด้านท้ายนี่โลโก้ stormtrak อยู่ตรง ฝาท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็กล้องก็อยู่ตรงด้านนี้ใต้โลโก้ของเรานะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง6จุดเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ตัวไฟท้ายเป็น LED นะฮะ ตัวไฟท้าย LED เนี่ย และก็มีสิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาในนั้นก็คือ Blind Spot Radar นะครับผมนี่จะเห็นเลยว่ามันมีบอกอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัว Blind Spot Radar เนี่ยดียังไง เวลาที่คุณไป ขับเข้าปั๊มนะฮะคุณจอดรถ ปุ๊บ ต่อให้เรามีกล้องถอยเวลาเราถอยด้วยความระมัดระวังแล้วเนี่ยบางทีมันมีรถที่มันวิ่งมาอย่างเงี้ยสมมติว่าจอดนี่จอดในช่องนะนี่ด้านนี้นะ แล้วรถมันวิ่งมาจากทางด้านนี้เร็วๆ ปื๊ดเห็นรถถอยออกคนเราแปลกนะเวลาเห็นรถถอยออกเนี่ยต้องขับเร็วเลยนะฮะเห็นเปิดไฟขอทางขวารีบกันเลยนะครับอันเนี้ยระบบนี้ดีมากๆนะฮะเวลาเห็นรถมันถอยมาปุ๊บเรดาร์มันตรวจจับ นะครับมันตรวจจับได้ว่ามีรถวิ่งมาในระยะเนี่ยมันเบรกให้คุณเลยนะครับคุณกำลังถอยอยู่เนี่ยมันเบรกให้คุณอัตโนมัติเลยนะไม่ต้องกลัวว่าจะมี อุบัติเหตุทางด้านหลังนะตัวนี้ดีมากๆนะครับ ได้ใช้งานแน่นอนด้วยนะครับ ฝาท้ายตรงนี้แบบผ่อนแรง Easy Lift นะผมเปิดด้วยมือที่แบบว่า แทบจะไม่ต้องออกแรงเลยอะเนี่ยคือดีมากนะครับก็ถือว่าไม่หนักนะ ใช้ได้แล้วก็คุณผู้หญิงก็เปิดได้ง่ายๆด้วยนะครับ ตัวนี้ ทุกคนมองเห็นทางด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่า roller shutter นะครับ ตัว roller shutter เนี่ยติดตั้งเพิ่มจากโรงงาน Ford นะตัวนี้เพิ่ม 50,000 นะครับ ดียังไงเดี๋ยวผมขอกดก่อนนะไม่รู้ว่ามันมีไฟเปล่านี่ ไงล่ะครับทุกคนเวลาเราไปซื้อของซื้ออะไรใช่ไหม ปิด เนี่ย ปึ๊บ บังสายตาได้ เวลาคุณไปช้อปปิ้งแล้วคุณเมื่อยคุณ ซื้อของมาเยอะ คุณใส่ไปเลยในรถแล้วกดปิดมันบังสายตาคนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ขึ้นไปนั่งบนรถเราด้วยนะฮะ นี่สิ่งดีๆที่ฟอร์ดให้มานะครับปุ่มเดียวกดเปิดกดปิดอยู่ทางด้านนี้นะ ผมเปิดไปปึ๊บ นี่แล้วกันน้ำได้ด้วยนะครับ กันได้ 99% แล้วกันนะครับบอกอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้สายแคมปิ้งนะมีไฟมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น12 โวลต์นะครับหรือ230 โวลต์400 วัตต์นะครับผมมีมาให้ทางด้านท้ายนี้เลย นะครับ ปิดไปปึ๊บ จุดต่อมา เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่านะฮะ โอเคด้านนอกเราน่าจะครบแล้วนะครับผม ดูด้านในเส้นสายรายละเอียดกันหน่อยนะครับตัวด้านในเนี่ยจะเป็น สีดำนะครับตัดด้ายแดงแบบนี้ เอกลักษณ์ของเขาเลย Stormtrak นะ แล้วดูฮะตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูเบาะกันเลยดีกว่า ตัวเบาะนี่ปัก Stormtrak สีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเหมือนตรงกันชนเนี่ยเห็นไหมที่ทุกคนมองด้านหน้าเนี่ย เส้นเนี้ย มันดูให้ความรู้สึกสปอร์ตดีนะ แล้วก็เบาะที่ได้เนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะ เวลาอะไรหก เราเช็ดเลย นะมันไม่ซึมลงไปแล้วก็ความรู้สึกของเบาะที่ผมจับตรงนี้มันนุ่มมือดี แต่ว่ามันจะเป็นหนังสองแบบนะตรงนี้มันจะเป็นเหมือนหนังกลับเนี่ยตรงส่วนนี้เป็นหนังกลับนะเนี่ยสองฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นหนังแบบ เป็นหนัง ปกตินะอันนี้หนังกลับนะตรงนี้ ช่วงนี้เป็นหนังกลับสองฝั่งนี้ มันก็เหมือนกับล็อกตัวเรานะไม่ให้มันลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวงมาลัยมัลตินะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ อันนี้คมเลยนะครับหักเลี้ยวเข้าจอดนู่นนี่นั่นนะครับ ตัวเกียร์ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับตัวนี้ที่คุณได้ไปเป็น เกียร์ e-shifter นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะขับ2หรือขับ4ก็ได้ e-shifter ทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ผมว่าคุ้มมากๆเกียร์ตัวนี้นะ ให้ความรู้สึกที่เรียกว่าเวลาคุณขับเนี่ยเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันลื่นไหลนะครับมันเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล เกือบจะ CVT เลยก็ว่าได้นะครับผม นั่นคือข้อดีของเขานะแล้วที่สำคัญเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งขอไปเบรกมือก่อนเบรกมือที่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่นะแล้วก็เวลาจอดรถ คุณกดปุ่มตัว P ตรงนี้ฮะไม่ว่าคุณจะจอดขนานหรือว่าจะจอดเข้าซองคุณกดปุ่มเดียวนะฮะขอให้มันมีเส้นให้เรามองเห็นหน่อย มันก็จะจอดให้คุณอัตโนมัติเลยนะคุณผู้หญิงเนี่ยชอบปุ่มนี้มันง่ายมันใช้ชีวิตได้ง่ายสะดวกนะฮะ ตรงนี้ไอ้กลมๆตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเป็น ขับ4อ่ะมันจะเป็นปุ่มให้เราเลือกนะครับทุกคน มันก็จะเป็นปุ่ม 4 low 4 high หรือขับ2อ่ะนะ 4H 4L แต่คราวนี้ว่าเราตัวที่เราดูกันอยู่นะมันเป็นตัวขับ2นะครับ มันก็เลยไม่มีตรงนี้ ก็เอาไว้วางกุญแจก็ได้อะไรก็ได้นะฮะ ตรงนี้เป็น wireless charger นะครับ สามารถวางโทรศัพท์ไว้แล้วก็ชาร์จได้เลยนะ ง่ายๆ ไม่ต้องมีสายระโยงระยางนะครับ หน้าจอ 12 นิ้วนะครับ 12.4 แหละ แต่ผมตีไป 12 แล้วกันนะ ก็จอสวยเลยนะครับ ของ Next Gen สวยอยู่แล้วนะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะฮะ แล้วก็จอหลังพวงมาลัยนี่ก็เป็นจอ 3 มิติ 3D นะครับ ก็เป็นกราฟิกสวยงามนะฮะ แล้วก็บอกอะไรละเอียดหมดเลยนะ ตัวแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ จะปรับยังไงก็แยกกันได้เลยนะเดี๋ยวดูเส้นสายรายละเอียดตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนั้นสวยงามมากเลย มีโลโก้ Stormtrak ปักเดินด้ายสีแดงแบบนี้ ให้ความรู้สึกสปอร์ตจริงๆนะครับ นี่ legroom กว้างๆนะฮะ ไม่ว่าจะหน้าหรือหลัง แล้วก็ headroom ก็สูงโปร่งเลยนะ เดี๋ยวขอกลับมาที่เกียร์ e-shifter หน่อยผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันสักเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ เวลาที่คุณเนี่ยขับรถไป สมมุติว่าผมทำขับเข้าบ้านแล้วกันนะ ขับไปถึงบ้านปุ๊บ เราเข้าเกียร์ D อยู่ใช่ไหม เราก็เหยียบเบรกอะรอคุณแฟน ที่เรารักเปิดประตูให้ ระหว่างนั้นสายตาเรามองมาเนี่ย มันมืดเนี่ยเขาไม่เห็นหรอกเรามองเห็นกว้างหมดเพราะเรามีไฟ Matrix LED ของเรานะปุ๊บมันมีงูเลื้อยมาสักตัวหนึ่งเนี่ยด้วยความตกใจอะเราไม่ทันได้เข้าเกียร์ P นะ เราปล่อยเบรกปล่อยเบรกเปิดประตูปุ๊บวิ่งลงไปเนี่ย เพื่อที่จะไปช่วยแฟนเนี่ย ตัวนี้เกียร์ e-shifter เนี่ย จากที่มันอยู่ดีอ่ะมันจะเลื่อนขึ้นไปกึกกึกกึกเป็นเกียร์ P ให้โดยอัตโนมัติเลยนะ อันนี้ผม test แล้วนะครับ คือลอง test ปล่อยเบรกแล้วเปิดประตูลงไปเนี่ยเขารู้เลยว่าทำยังไงที่จะรถไม่พุ่งออกไปชนคนที่กำลังเปิดประตูอยู่ก็คือเขาจะเกียร์เขาจะคลิกคลิกคลิกไปเป็นเกียร์ P เลย park ให้เลย คือจอดเลย นี่คือเกียร์อัจฉริยะนะครับ ที่ทางฟอร์ดก็ได้ผ่านการคิดมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะฮะไม่ได้ดีแค่เทคโนโลยีนะ ความปลอดภัยก็สำคัญนะครับ โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวขอด้านหลังอีกนิดนึงแล้วกันนะ ยังไม่ได้ดูด้านหลังกันเลย ผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยนะ ผมให้ดูเป็น legroom กับ headroom แล้วกัน เบาะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเบาะคู่หน้าจะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับที่ได้ไปนะ แต่ว่าข้างหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีแอร์แยกมาทางด้านหลังนะ ตรงกลางตรงหัวเข่านะครับ แล้วก็มีช่องเสียบเป็น USB เป็น Type A Type C นะครับแล้วก็มีเป็น เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เป็น AC 230 โวลต์ 400 วัตต์นะ 400 วัตต์นี่คือชาร์จแล้วก็มันเต็มไวนะครับ แบตมันก็จะเต็มไวนะฮะ นั่นคือเบาะหลังนะครับ โอเค และนั่นก็คือทั้งหมดนะ โดยสังเขปโดยประมาณที่ ผมมารีวิวให้ฟังกันนะฮะ จริงๆแล้วเดี๋ยวมีรถแต่งเนี่ยคือมีลูกค้าที่เขาเอาเจ้าตัว Stormtrak เนี่ยไปแต่ง ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวสีเทาสีส้มเนี่ยแต่งออกมาได้สวยมากนะครับ เดี๋ยวกำลังมีลูกค้าของผมเนี่ยเข้ามาแต่ง เป็นชุดเหล็กด้วย แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะฮะ ตัวรถทุกรุ่นของ Ford เนี่ยมันแต่งได้หมดนะ คุณอยากจะให้หน้ามันออกเป็นแบบไหนแคปก็แต่งสวยนะครับ ใครที่ชอบแคปเนี่ยแคปแต่งสวยมาก แล้วก็ขนของได้เยอะมากด้วยนะ ผมก็ชอบอยู่นะฮะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะในการทำคลิปช่องนี้ผมเพิ่งเปิดใหม่นะครับ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากจะติชมแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ขอสุภาพนิดนึงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ